ไม่เอาไม่เอาไม่ อย่าเพิ่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขึ้นลงขึ้นลง กินขนมจีน กินขนมจีนกับผักลวกนำกัน แต่ไข่ต้มหน่อยหนึ่ง ขนมจีนก็ผักลวก มาเด้อผู้ใดอยากกินนำกัน โอ้ย ขนมจีนผักลวก ไข่ต้มลูกหนึ่ง <laughs> เป็นมื้อเป็นเว็นกินได้ขนมจีนละพี่น้อง ผักลวกแซ่บๆ โทรศัพท์เป็นหยังพี่น้องใส่งานหลายโทรศัพท์บ่เฮ็ดงาน ผักลวกน้ำยาขนมจีน มาเด้อพี่น้องกินข้าว ไปกินดักแด้เด้คือสิแซ่บ ขนมจีนขนมจีน ลวกผักกินก็ขนมจีน แซ่บ ผู้ใดบ่มักกินผักสดก็กินผักลวกเอาพี่น้อง กินผักมีวิตามิน บ่เผ็ดกินบักพริกกะเอา อืม เผ็ดสะใจบ่บัดนี้ บักพริกต้นหนึ่งเก็บกินจนเบิด มาเด้อผู้ใดอยาก ผักลวกน้ำยาน้ำกิน ดีสำหรับคนที่ว่าบ่ค่อยมักกินผักเราต้องกินผักลวก ผักสดบ่มักมักกินผักลวก ถ้าบ่กินผักท้องผูกเด้อ สาวกาฬสินธุ์มักเป็นท้องผูก ก็เลยเดี๋ยวนี้มาลวกผักกินเอาบัด อืม คือคักนี่เนาะบัด ผู้ใดอยากมาเด้อนำกันพี่น้องกดไลค์ให้แหน่ ผักลวก จืดไปหาน้ำปลามาใส่กัน ไข่ต้มพร้อมเด้อ <laughs> ขนมจีนไข่ต้มเคยกินบ่ ข่อยขึ้นกับอีกแอปหนึ่งคนเบิ่งบ่หลาย ข่อยก็เลยลองมาขึ้นกับแอปนี้เบิ่ง มันบ่เผ็ดกินบักพริกกลับเอา มื้อวานไลฟ์อยู่ดีๆ อั่น พอดีงานโตนห่านแล่นเฮ็ดงานเลยเมื่อวาน ฮอดบ่ได้ลาผู้ใดเลยเมื่อวาน <laughs> โตนห่านกึดไปเลย เอฟ ซี คือสิว่าเอ้า ไลฟ์อยู่ดีๆไปไสน้อวะ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเด้อมากินนำกัน มากินนำกันกับสาวกาฬสินธุ์ อันนี้หมกพริกเอามาแอม เผ็ดอยู่เด้อบ่ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้อบักพริก สวัสดีค่ะ Big Bocky Happy Happy Time Thank you สวัสดีค่ะ ขนมจีนเช้าเช้าไม่เช้าหรอกเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว <laughs> เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว มาเด้อ ขนมจีนไก่ต้ม ผักลวก กดไลค์ให้ด้วยค่ะ บ่เผ็ดเอาพริกแอม อืม อืม เผ็ดอยู่นะ อ่า <laughs> เออ มีถั่วลวก มีผักลวก คุณสุชาติ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกช่อง ขอบคุณค่ะ คุณสุชาติเมื่อวานนี้พาสาวกาฬสินธุ์ยังไม่ได้ไปหาเลยเด้อ เมื่อวานทำงานกระโดดลงเวทีแล้วก็ทำงาน เลยยังไม่ได้ไปหาใครเลย แต่ไม่ลืมหรอก เห็นอยู่ เห็นมาคอมเมนต์ไว้อยู่ มาแซ่บๆ สาวกาฬสินธุ์เห็นอยู่ เห็นคอมเมนต์อยู่ แต่ยังไม่ได้ไป ขอบคุณนะคะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวว่างๆแวะไปหา เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่ง ผักลวกน้ำยาขนมจีน แล้วก็กินกับขนมจีน <laughs> มีถั่วมีผักอันเนี้ยผักกาดหอมเนี่ย กินน้ำกันด้วยจ้าพี่น้อง แซ่บๆ ผักลวกน้ำยาขนมจีน แซ่บ <laughs> อยากบ่พี่น้อง อยากน้ำสาวกาฬสินธุ์บ่ เฮ็ดแต่กีบกินหลายเลยอ้วนหน้าไข้ขึ้นไข้ขึ้น แนวเฮ็ดกินง่ายกับขนมจีนล่ะพี่น้อง อาหารแนวอื่นก็เฮ็ดกินหลายอันหลายอย่าง มื้อนี้อากาศหนึ่งองศา วันนี้อากาศหนึ่งองศา หนาว อยากไปข้างนอกอยู่บ่กล้าไปมันหนาว คร้านย่าง คร้านออก หนึ่งองศาพะนะ บ่ลบแต่ว่าหนึ่งองศาว่าซั่น อ๋อพี่ปะทูเพิ่นสาวกาฬสินธุ์ขึ้นไล่กับอันแอปหนึ่งคนเบิ่งบ่ค่อยมีเด้แสดงว่าพี่ปะทูเพิ่นบ่มัก พี่ปะทูไม่ชอบคนไม่เยอะ อันนี้พอได้อยู่มีคนดูอยู่ ไล่ยามมื้อเว็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องดี ถ้าไล่ยามมื้อคืนสี่ทุ่มห้าทุ่มอยู่นี่ บ่รู้ว่าจักมาแต่ทางใดบุมาคอมเมนต์สาวกาฬสินธุ์มื้อนั้น บ่แม่นมื้อนี้ดอกมื้อ มาคอมเมนต์แล้วก็ ก็เลยอันนี้ สาวกาฬสินธุ์ก็เลยสูนหายไปอยู่ คอมเมนต์บ่ดีแหม คอมเมนต์บ่ให้เกียรติเราแหม บ่อิ่มกับน้ำกินเนาะพี่น้องมันอิ่มผัก <laughs> กินผัก ผักลวก ขอบคุณทั้งสิบท่านด้วยจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ ตอนเช้าไปกินข้าวกินตอนเที่ยงตอนบ่ายบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้ว อืมแซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง กินโดนมันสิท้องแตกอิ่มละ บ่ายโมงเลยเด้อบ่ายโมงหกนาที หมู่บ้านโดดห่านวันนี้บ่ได้โดดห่านมาคันมีงานอยู่มื้อนี้ งานประจำยังไม่มีเลยวันเนี้ย หมู่บ้านลืมไปว่ามีงานประจำได้โดดห่านแล่นเลย อิ่มอิ่มอิ่ม ใส่ละ ไปใส่เบิดละพี่น้อง พี่ยูไปใส่ละพี่ยู โอ้ยอิ่ม พี่ยูไปไหนพี่ยู เอา เอฟ ซี มาให้หน่อย อิ่ม พี่น้องเขาไปทางใดเบิดละบัดมื้อเจ้า อืม พี่น้องเขาไปทางใดเบิด เสียงดังต้องแตงต้องแตง เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอาแตะตุ๋ยตั้งโซ่อยู่นี่ ผักลวกน้ำยาขนมจีนแซ่บ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาผักลงไปลวกในน้ำยาขนมจีนนั่นล่ะ ขี้คร้านต้มมันน้ำร้อนลวกอีก อยากกินผักลวกก็เลยเอาลงไปลวกใส่ซะน้ำกันซ้ำซะ เออเฮ็ดออกมาแล้วก็แซ่บอยู่ว่ะ <laughs> เฮ็ดออกมาแล้วก็แซ่บอยู่ว่ะ โอ้ซั่นดอก ใส่ได้ใส่ได้ว่ะซั่น ว่าสิออกไปย่างอยู่เด้ แต่ว่าคือสิเย็นแต่ก็สิใส่แจ็คสุดล่ะมื้อเจ้าว่า ว่าสิใส่แจ็คสุดแล้วออกข้างนอก เงียบค่ะพี่น้อง เงียบมิดซีรีสิบห้านาทีเลยเด้ มื้อเจ้า โอ้ย โอ้ย ข้อยอิ่ม ทากินขนมจีนพี่น้องเอ้ย ทากินขนมจีนของสาวกาฬสินธุ์กินอิ่มแล้วพี่น้อง กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วก็เลยนั่งคุยเล่น กินโดนคันที่กินโดนมันสิท้องแตก กินหลายโพด กินอิ่มแล้ว ก็เลยนั่งคุยเล่นกับพี่กับน้อง ข้อยขึ้นสองรอบแล้วเด้มื้อนี้สองรอบสามรอบแล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังขึ้นรถขยันขึ้น ไม่ได้ผิดกฎหยังดอกขึ้นไปรถขึ้นมื้อละหลายรอบก็ขึ้นรถ <laughs> อยากขึ้นก็ขึ้นรถดิขึ้นมื้อละสิบรอบก็ขึ้นรถแม่นบ่ แต่นั่งก็สิก็ปวดหลังปวดนี่เด้พี่น้องได้ต้องยืดเส้นยืดสาย ข้อยว่าเขาต้องไป มื้อนึงข้อยปวดเมื่อยหลายข้อยไปซาวน่า นี่ข้อยก็นวดนวดแล้ว นวดกับเครื่องนวด นวดแล้วแต่ว่าก็ ยามเรามานั่งท่าเก่ามันก็เป็นอีกคือเก่า มาอยู่ในอันอิริยาบถเดิมๆน่ะนะ ก็เป็นคือเก่า เสียงคือบ่มี โทรศัพท์ก็หนาวบัดนี้เอ้า โทรศัพท์ก็หนาวบัดนี้ โทรศัพท์ก็หนาวคือคนพี่น้องฮอดบ่อยากเฮ็ดงาน กดก็บ่ค่อยเข้า กดก็บ่ไปบ่มาโทรศัพท์ก็ได้ มาเด้อผู้ใดสิกินขนมจีนนำกันกินอิ่มแล้วเหลือแต่ถ้วยตั้งไว้ท่าอยู่นี่ ช่วงนี้เงียบเนาะพี่น้องเนาะ ไปซ่องใดคนเบิ่งก็บ่ค่อยหลาย ไปซ่องใดอัน เอฟ ซี ก็บ่หลาย โอ้ย <laughs> นั่งไล่อยู่นี่แหละพี่น้องบ่มีหม่องไปหม่องมา มันมืด มันหนาว มันเย็น มันมืด มันหนาว มันเย็น จะข่อยสิไปไสข่อยก็นั่งหมุนอ้อมแอมอยู่แล้วนี่แหละ สวัสดีค่ะ กินข้าวพี่น้องกินอิ่มแล้วเหลือแต่ถ้วยเปล่านั่งเฝ้าไลฟ์สดอยู่นี่ เอาลงละพี่น้อง